เมื่อต่อไป พากันตั้งความสัตย์ ปฏิญาณตน ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสนะที่พึ่ง ในพรรษานี้เราจะเอาอย่างไง ทำบุญให้ทานในรักษาศีลในภาวนา นี่ไม่ขาดเช่นเป็นฆราวาส ก็ดีเราจะเอาอย่างไง อุโบสถศีล เริ่ม เจ้าตลอดพรรษา แล้วแต่ผมไม่เคยรักษาศีลห้า หามาได้ห้า นับมันครบห้า หรือเจ้าแปดก็นับครบแปด พ้นไตรมาสสามเดือน ไม่มากอะไร นี่เพื่อเป็นสัจจะบารมีของตน สร้างคุณงามความดีไว้ นี่เรื่องไปอย่างนั้น นี่ล่ะทำจริงๆจังๆนี่จะไงทำดู ที่พระเพิ่นทำวัด ถามว่าได้เรียบร้อย อะไรบัดลองทำแล้ว นะมันผิดผิดถูกถูก นะเป็นอย่างเนี้ย นี่ละการรับรองเอาตนเอง ครูบาอาจารย์ท่านไม่รับรองพุทธเจ้าไม่รับรอง ว่าเราดีแล้ว ว่าเราได้แล้ว นะ เมื่อทำก็จริงๆแล้วแล้วมันไม่ได้ นี่ละ เรื่องเป็นอย่างเนี้ย เราต้องฝึกหัดปฏิบัติ การที่รู้แล้ว อืมรู้แล้วให้เป็น รู้เฉยๆมันไม่เป็น ก็ใช้ไม่ได้ เป็นแล้วมันไม่เคยก็ใช้ไม่ได้ เคยมันไม่ฉลาดก็ใช้ไม่ได้ รู้แล้วให้มันเป็น เป็นให้เคย นะเคยเฮ็ดเคยทำ เคยแล้วฉลาด มาจากการ ประพฤติการปฏิบัติ นี่มันจึงใช้ได้ สักว่าแต่รู้เฉยๆรู้จักอยู่บวชก็ดี ศีลก็รู้โย ทานก็รู้โย ภาวนาก็รู้โย แต่แต่มันไม่เป็น เป็นแล้วยังไม่เคย ชำนาญการเข้าที่และการพิจารณา เออเนี่ยมันไม่ชำนาญ มันก็ใช้ไม่ได้ มันชำนาญแล้วมันฉลาด ฉลาดยังไง แล้วกำหนดเวลาไหนก็ได้เวลานั้น สังขารร่างกายเราเนี่ย นึกให้ขาดก็ขาดไป นึกให้แตกก็แตกไปมีกำลังอย่างนั้น คือกันกับคุณอะไร คืนคุยแล้วความคุยแล้วแหมเข้ากันเราได้สำเร็จอรหันต์แล้ว นะคุยได้พูดได้ อาตมาก็หัวเราะอยู่ในใจ คนพอจะฟังเทศ ฟังอาตมา มีแต่คนนั้นคุยอยู่ อ้าวจนดึกเดินนะ ถ้าคนพูดได้อย่างนั้นแล้ว ไม่ขมก็คงร่วงได้ นะอดขยันก็ไม่ได้ ละเป็นฆราวาสก็ไม่ได้นะ พูดขนาดนั้นมันเข้าใจว่าเราสำเร็จอรหันต์แล้วรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างสังขารก็ดีสังขารนอกสังขารในกิเลสอะไรรู้หมดหัว แน่ รู้กิเลสทำไมละไม่ได้เล่า แน่บวชก็ไม่ได้ แน่ละก็ไม่ได้ แน่เอาอะไรมารู้ นี่ละ พากันให้เข้าใจการเราสมาธิภาวนาทุกวัน นี่พากันรู้จัก ยังได้ฝึกหัดอบรมบ่มนิสัยของเรา ว่าสิ่งใดเราไม่เคยรู้เคยเห็นเคยได้ยินได้ฟังมามันได้ยินได้ฟัง จึงได้ยินได้ฟังแล้ว เพิ่มเติมเข้าไปสำนิชำนาญเข้าไป นี่การกระทำการปฏิบัติ มันไม่ใช่อยู่ของเก่า ต้องก้าวหน้า มันจึงดี แล้วนี้มันปฏิบัติถอยหลัง อ่า พระเนียนก็คือกัน อ่าไขคือกัน แต่ก่อนปฏิบัติ อ่าการกระทำการปฏิบัติ อ่ากลางคืนอย่างนี้ อ่านอนน้อย กลางวันคือกัน นอนเอาทิ้งไว้หลัง อย่าไว้ไว้ข้างหน้า การอยู่การกิน ขบฉันก็ทิ้งไว้หลัง ให้ไว้ข้างหน้า กินนั้นไม่ได้กินไม่เลยเราไม่คำนึง นะเราแต่การปฏิบัติเท่านั้น นะนอนแล้วไม่นอนเราไม่เอาใจใส่มัน เอาแต่ข้อปฏิบัติเท่านั้น อ่าเนี่ย กลางคืนกลางวัน ตั้งใจประทะกระทำ เดินจงกรมนั่งสมาธิ ถ้าฝนไม่ตกตรงเนี้ย ไม่ต้องขึ้นกุฏ แล้วทางจงกรมเรียบร้อยแล้ว ทำลามเหมือนกับธรรมาสเนี่ย นั่งอยู่นั่น เนินเหนื่อย แล้วก็มานั่ง นั่งเหนื่อยแล้วก็เดิน รับมันรับอยู่นะ นะ มันทำมาแต่ก่อนเอาอย่างนั้น เราดูฝนเนี่ยดูแล้งคือกันดูแล้งเราไปนอนตามโคนไม้ กลางกดอยู่พอหมดฤดูฝนก็ลง อยู่ลุกขมูลลมไม้ เป็นวัด นี่ปฏิบัติ เดี๋ยวนี้ล่ะ จะเดินจงกรมก็ไม่มีกลางคืน ทำความเพียรก็ไม่มี นะ กลัวแต่ทุกข์กลัวแต่เหนื่อยกลัวแต่หิว นั่นนั่นแล้วไม่ไม่เป็น เราต้องปฏิบัติเอาฝากตาย ท่านอาจารย์แต่ก่อน ท่านสร้างกุฏิท่านลื้อซะพื้นกุฏิเนี่ย เอาไอ้ทางจงกรมทำร้านนึกคือธรรมาสเนี่ยล่ะ เสื่อหมอนขึ้นไปปุ่น ข้ามทั้งคืน นะ เดิน แล้วกัน เหนื่อยเดินแล้วก็ยืนไม่ยืนก็นั่ง ไม่นั่งก็เดิน ทำความเป็นขนาดนั้น ท่านจะได้เป็นครูเป็นอาจารย์ ท่านทำมาได้สิบหกปี เมื่อท่านได้รู้แล้วท่านจะมาเทศนาสั่งสอนแก่พวกเราทั้งหลายทุกวันเนี่ย แต่ก่อนไม่มีใครมาชี้แจงแสดงให้ฟัง ฉันบอกว่าหมดอาตมา บอกว่า หมดท่านมีบุญมาก ทำก็ไม่ฟังเรียนก็ไม่เรียนมาก นะ ทำภาวนาก็ไม่มากแต่ก่อนท่องบนสวดหมด ทำสี่สิบห้องก็ท่องมาหมด เออตั้งแต่พุทธานุสติสิบ เออกสิณสิบปสุภะสิบปรุปสานสี่พรหมิหารสี่อร ธาตัวฐาน อรปฏิกูลห้องมดในกรรมฐานสี่สิบ นะ ห้องมด เจริญเท่าไรเอามีมาถูกแทน นับ ได้ร้อยแปด หมดร้อยแปด นี่ท่านภาวนา จะเดินจงกรมตกไฟพรหมจารีรอบสกร จะทำได้ แต่นี้เราไม่เป็นอย่างนั้น เราทำได้ทุกอริยบท เนี่ยเป็นอย่างนั้น นี่แหละพากันให้รู้จัก การประพฤติการปฏิบัติศีลธรรมของเรา ความสุขความเจริญกับเรามีศีล ศีลความปกติกายปกติใจ คือศีลนั่นแปลว่าละเว้นจากโทษ งดเว้นโทษ น้อยใหญ่ทางกายทางใจของเรา เราไม่ทำบาปทำกรรม ทำความชั่ว เราไปในภพไหนชาติไหนก็ตาม เราก็ไม่เป็นคนชั่ว นะเป็นอย่างนี้ นี่เราพากันเกิดมาในโลกนี้ พากันบนทุกข์บนยากบนจนบนอดนั้นอดนี้ บนเป็นนี่เป็นชิ้นกัน เล่าเรียนก็ดีอะไรก็ดีทุกวันนี้ยิ่ง จะเรียนจบแล้วก็จะเข้าทำการทำงานก็ยากนักยากหนา เนี่ยเพราะเหตุใด นั่นละบุญวาสนาของเราไม่ได้สร้างมา หลายภพหลายชาติมา นะอยากได้ยศถาบรรดาศักดิ์ ก็เลยไม่ได้ อยากร่ำอยากรวยอยากสวยอยากงาม ก็มันก็ไม่ได้นี่ล่ะเหตุนั้นพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้แล้วท่านจะได้วางศาสนาไว้ เป็นข้อปฏิบัติ อ่านี่ศีลสมาธิปัญญา เป็นหลักศาสนา นี่คือดังตาม ให้ทานรักษาศีลภาวนา อ่านี่ล่ะท่านสอนไว้ เป็นข้อปฏิบัติ อืม ศีลยังต่ำ นี่ยังกลางยังละเอียดเนี่ยเป็นอย่างนั้น ยังต่ำแล้วก็ศีลห้า เนี่ยยังกลางก็ศีล แปดหรือศีลสิบมหาศีล นะละเอียดแล้วศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ยผู้รักษาได้ นี่ เป็นความบริสุทธิ์แท้ คือสองร้อยยี่สิบเจ็ดนั้นท่านสอนหมด ทุกสิ่งทุกอย่าง การนุ่งการห่มการขบการฉันการนั่งการนอนการเดินการยืนท่านสอนหมด จนยำเคี้ยวเข้า ท่านก็สอน ป้อนเข้าเข้าปากก็สอน คำเข้าท่านก็สอนพระพุทธเจ้า นะ สอนยังไงคำเข้า คือทำคำเข้าให้กลมกล่อม แม้ไม่ใหญ่นัก นั่น ไม่สันกัดคำเข้าหัว ไม่โยนคำเข้าโคปาก เมื่อคำเข้าไม่ถึงปากยาอาอาปากไว้ท่าอ่า อย่าสันดังจับจับหัว ดังสุดสู้ทัว อ่าดังจับจับก็คือสุกรแล้วมันกิน มันก็เป็นอย่างนั้นอย่าสันกัดสันแห้นอย่าสันเลริมฝีปาก อย่าสันเลมือมันบอกปัด นั่นละเอียดปนั้นละเพื่อความสวยความงาม เนี่ย อันนี้เราทั้งหลายก็เส้นว่าศีลของเรา พากันดูให้มันเรียบเรียบเรียบร้อย เมื่อเราไม่ทำโทษน้อยใหญ่แล้ว เกิดมาในภพในชาติไหนแล้วก็เป็นคนระเบียบเรียบร้อย นี่ละเพิ่นให้ภาวนา ต่อไปเอาพากันเข้าที่นั่งสมาธิภาวนาเทศมากมันก็มากไป ให้ดูต้นโคนมันมันเป็นยังไงมันไม่ดีตรงไหน เราจะได้สำละแก้ไขเอาให้นั่งเข้าที่ อืม เออ เอามาเอาบุญมันแน่เป็นหาวันเข้าพรรษา ให้พากันเข้านะ ยังออกไปนอกให้เข้ามาใน เออเอาให้เข้า นี่ละ อืม บุญวันเนี้ย เข้าพรรษาเข้าวังโด มันเข้าเข้าถึงจิตถึงกายถึงใจของเรา เข้าถึงกายเป็นยังไง มันก็เห็นกายของเรา เข้าถึงจิตมันก็เห็นจิตของเรา เดี๋ยวนี้เรายังไม่เห็นกายของเรา เรามันยังไม่เห็นจิตของเรา นะไม่เห็นเป็นยังไง เออกายของเราเป็นอยู่ยังไง นะเราว่าแต่เราเป็นตัวเป็นตนสัตว์บุคคลเราเขา เข้าดู ตั้งแต่ผมแต่ขนแต่เล็บแต่ฟันแต่หนังแต่เนื้อตับไตไส้น้อยไส้ใหญ่หานเก่าหานใหม่ให้ดู ดูเพื่อใด เนี่ยดูเพื่อไม่หลง หลงอะไร หลงราคะละโลภะโทสะโมหะ เนี่ยอวิชชาตัณหาประทานภพชาติ เนี่ยมันไม่หลง เอาเราเห็นแล้ว เนี่ยให้ดู ร่างกายของเรานี่มันมีอะไร จะได้พากันหวง ว่านั่นเป็นตัวเป็นตน นะ นั่นเป็นสุขเป็นทุกข์มันเพราะเหตุใด จึงให้นั่งดูให้มันรู้มันเห็น ความเป็นอยู่ความมีโย เออให้รู้ให้ดูของมีโย มันเป็นคนจริงๆไหม นะเห็นว่าเป็นคนทำไมมีแต่บนเจ็บบนปวด ทำไมมีแต่บนเหนื่อยบนหิว ทำไมมีแต่บนทุกข์บนยาก ทำไมมีแต่ความลำบากลำคาญ นะ ทำไมเป็นอย่างนี้ เออมาแล้วมีแต่ผู้ใดก็มีแต่โรคมีแต่ภัย เออมีแต่เป็นนั่นเป็นนี่ไม่ชนะอาตมาทุกวันเนี่ย เออนั่นคนนั้นเป็น ท้องเมื่อผู้นั้นเป็น เจ็บท้องเจ็บไส้เจ็บหลังเจ็บเอวเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บหูเจ็บตาเจ็บ ศีรษะอ้าว นะผู้นั้นโอ้ยว่าว่า ขาดทุนขาดร้อนเป็นหนี้เป็นสินเพราะว่านะมันเป็นอย่างมันเป็นทำไมเป็นอย่างนี้ ให้ดูมันมันเป็นมาจากไง นะ บ่นแล้วใครมาก็ดีเอานะผู้นั้นเป็นอันนี้นะผู้นี้เป็นอันนั้น นะ เรื่องมัน เราก็จะไม่ชนะจะอันนั้นจะแก้ไขเรารีบมาแก้ไขเดี๋ยวนี้ ใช้ไขแก้ให้เราแก้เอาเอง นะผู้พุทธเจ้ามันก็แก้แล้วก็เอาไปไม่ได้ ถ้าท่านเอาไปได้ถ้าเขาสู่ปรินิพพานมาแล้ว ท่านเมเดซี่แจงแสดงหนทางข้อปฏิบัติไว้คือเดี๋ยวนี้ล่ะ ให้พากันทำดู เขาดูกายของเรา มันเป็นยังไงสังขารร่างกายของเราเขาดู อ่ามันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์ มันเป็นยังไง เห็นมันเป็นสุขเห็นมันเป็นทุกข์ นะสิว่าตัวตนยังไงแล้วมันทุกข์อย่างนี้ อ่าเมื่อเขาดูกายแล้วเรามาใส่นี่โย แล้วก็เขาดูจิต จิตนี่มันเป็นยังไง ผู้นี้เป็นผู้ก่อภพก่อชาติก่อกรรมก่อเวรก่อภัย ผู้นี้เป็นผู้สร้างบาป